ก็ โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับได้ยินเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา รีวิว skin ใน Lucky Royale นะครับผมนี่นะครับ อยู่ที่ Gold Royale นะครับผมนี่นะครับผมก็สุ่มได้แล้วนะครับผมนี่ ชุดนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวแล้วก็จะมาลง rank ทุกคนให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผม Y นะครับ Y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  โอเคเริ่มกันเลยไป ครับก็ได้เข้ามาหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ โอ้โหแผ่นที่เสบียงเลยแผ่นที่เสบียงนะครับผม เสบียงนะครับผม เลยนะครับผม อุ้ยมีคนข้างล่างว่ะท่านผู้ชมสองคนเลย ก็ตอนนี้ ก็ มืดนะครับผมเล่นตอนมืดนะครับ ก็มันน่าจะตึงอยู่นะครับผม เพราะว่ามีแต่คนเล่นเก่งๆนะครับผม ก็ส่วนอาจจะมีบางส่วนที่อ่อนนะครับผม ไม่เชิงอ่อนนะครับ เล่นไม่เก่งนะครับผมอีกคนหนึ่งนะครับผมที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม เก็บของไปเรื่อยๆนะโหชุดนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยนะครับผม ผมว่ามันเท่ดีนะ ผมว่ามันเท่ดีนะครับผม ยอด ดูครับ สวยมาก ดูครับ สวยจัดก็ ฝั่งเราก็ฟาร์มต่อนะครับผม อันนี้ก็คือแฟนผมนะครับผมเนี่ย แฟนผมเองนะ เฮ้ยผมเล่น M4 ดีกว่าวะ จิบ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  เฮ้ยท่านผู้ชม เอามาดิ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  เฮ้ยผมยิงก่อนเดี๋ยวมีคนลาดนั่นไง โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเอ้า อะไรอะผมยิงโดนยิงได้ไงอะ เอาแล้วท่านผู้ชม ผมโดนยิงได้ไงครับ เฮ้ยผมโดนยิงได้ไงอะ เกินไปแล้ว เพราะ เป็นความสวยของชุดนะครับผม ผมเลยไม่ตายนะครับแค่ดาวเฉยนะ น้องๆก็ไม่ได้แอคอยู่ละ ก็มันก็จะไม่มีเสียงเกมนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ มีแต่เสียงผมพูดนะครับผม ก็มันอาจจะไม่ดู อันนี้เท่าไหร่นะครับผม แบบไม่มีเสียงเกมนะครับ ก็มันก็จะไม่มีอรรถรสในการดูนะครับผมก็ฟังผมเสียงผมพูดไปก่อนละกัน โอเคว้าวว้าวว้าว เฮ้ยผมเห็นแล้วท่านผู้ชม เอาแม่งเลยแล้วกันมาดิมาดิ มาดิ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  แล้วปืนผมก็อันนี้เลยนะ มาเลยครับ มาเลยครับเก็บไปดิ มันไปไหนแล้ว อยู่หลังรั้วท่านผู้ชม หลังรั้วใช่ไหม เฮ้ยมันขึ้นบ้านแล้วมันขึ้นบ้านแล้ว มาเลยครับ เฮ้ยมีคนมา เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยแม่งตึงไงเหี้ยนี่แม่งตึง เฮ้ยโอ้โหแตกเลย ปืนนี้แม่งกระจอกว่ะท่านผู้ชมปืนลูกซองใหม่อ่ะโอ้โหแม่งกระจอกว่ะโอเคนะท่านผู้ชมก็ชุดสวยดีนะครับผม ก็ สวยมากนะครับผมเท่จ้านะน้องๆบวกไหมบวกเท่าไหร่บวก27นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับผมก็ ไปละบ๊ายบาย